แตนนะใจ กินกินกินนะที่ตาใจ
กินนมตั๊กแตนท้องแบนหน้าใส เอาใหม่
โอ้ยโอ้ยขึ้น
ลอยลอยกระทงด้วย ฮะ
โอ้ยโอ้ยขึ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ลอยลอยกระทง กินนมอะไร
มือตั๊กแตน
แล้วอะไรอีก กินนมตั๊กแตนแล้วอะไรอีก
ไป โอ้ยโอ้ยขึ้น
ลอยลอยกระทง วันเพ็ญเดือน 12 น้ำคะนองเต็มตลิ่ง
ลอย